สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KPN Studio นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำโลโก้หรือทำสัญลักษณ์ เพื่อไปใช้เป็นแบรนด์ของเราหรือเป็นสัญลักษณ์หรือโลโก้ในช่อง วิดีโอของเรา โดยเฉพาะท่านที่ทำ ช่อง YouTube อยู่เพื่อให้มีโลโก้สวยๆ เป็นสัญลักษณ์แสดงแสดงถึงตัวตนของเรา แสดงถึงความ เป็นช่อง YouTube ของเรา หรือเป็นแบรนด์สินค้านะต่างๆนะด้วยโปรแกรม AI หรือว่า Illustrator นะมาเริ่มกันเลยนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะมาที่ไฟล์นะ New นะครับ ตั้งไฟล์ New ขึ้นมา มาตั้งชื่อหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ โลโก้นะครับ มาที่หน่วยนะค่าตรงนี้ unit ผมจะตั้งเป็นนิ้วนะฮะ แล้วก็มาที่กระดาษเป็นแนวนอน หรือจะแนวตั้งก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะ สร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงกลมนะ มาที่ Selection Tool นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาที่ เครื่องมือตัวนี้นะครับ เพื่อสร้างวงกลม สร้างวงกลมมีได้สองวิธีก็คือวิธีคลิกแล้วลากเลย แต่วงกลมนี้จะไม่มาตรฐานไม่สวย และจะทำให้เราได้วงกลมมาไม่ถูกต้องนะ ดังนั้นเนี่ยวิธีก็คือคลิกลงไป แล้วก็ตั้งค่าใส่ ตัวเลขลงไปนะครับ เช่นในที่นี้ผมตั้งค่าเป็น สี่จุดสาม ทางข้างล่างข้างบนนะครับ ความกว้างความยาวเป็น สี่จุดสาม เหมือนกัน คลิกโอเค นะครับ ได้รูปวงกลมมาหนึ่งวงกลม ในวงกลมนี้ผมต้องการใส่พื้นหลังเป็นสีน้ำเงิน นะ มาสังเกตดูที่นี่นะครับ พื้นสีขาวสี่เหลี่ยมนี้ ถ้าอยู่ข้างบนเราสามารถคลิกเปลี่ยนสีได้เลย นะ ถ้าไม่ต้องการสีนะ พื้น สีน้ำเงินที่อยู่ข้างบนสีดำเนี่ยนะฮะ มาคลิกที่ None นะครับ ไม่ต้องการสี แต่ในที่นี้เราต้องการสีก็ไปคลิก นะครับ เลือกสีน้ำเงิน แล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมาอีกหนึ่งวงหนึ่งวงกลมนะ วงกลมนี้จะใหญ่กว่าวงกลมที่แล้วนะครับ จะตั้งค่าเป็น สี่จุดหก ทั้งกว้างทั้งยาวนะครับ เป็น สี่จุดหก นะฮะ ขึ้นมา แล้วทีนี้วงกลมนี้ผมต้องการไม่ต้องการสีพื้นนะครับ ให้เป็นโปร่งๆ คลิกออกนะครับ <coughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วผมต้องการให้วงกลมทั้งสองวงนี้มาประกบกัน นะครับ วิธีการก็คือคลิกเมาส์แดกเมาส์เป็นเส้นสี่เหลี่ยมนะฮะ ครอบแบบนี้ แล้วไปเครื่องมือชนิดหนึ่งที่อยู่ที่ Windows เป็นเครื่องมือที่เรียกว่า Ellipse นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกที่ Horizon ตรงนี้นะครับ เพื่อให้วงกลมมาอยู่ ตรงนี้ให้มันพอดีนะฮะและก็มาเครื่องหมายที่เครื่องมือตัวนี้นะครับ vertical อะไรตัวนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ได้วงกลมมานะครับ ทีนี้ผมต้องการ copy วงกลมเพื่อจะมาไว้ตรงกลางเพื่อให้เป็นแนวในการสร้าง ตัวหนังสือชื่อโลโก้หรือชื่อสัญลักษณ์ของเราให้เป็นวงกลม นะครับ ผมคลิกเมาส์ หนึ่งครั้งที่วงกลมด้านนอกนะครับ แล้วผม ให้คลิกไปที่ Ctrl C เพื่อ Copy นะฮะ เมื่อ Copy เสร็จแล้วให้ให้วางนะครับ โดยการ คลิกที่ Ctrl F นะฮะ ตอนนี้ Copy แล้วก็วางแล้วเรียบร้อย ให้ใช้เมาส์มาแดกที่ พื้นที่ที่มีรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้นะครับแบกเมาส์ค้างไว้ แดกเมาส์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ Ctrl Alternate นะครับ ลากวงกลมขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้เป็นแนวในการสร้าง ตัวหนังสือนะครับของเรา คลิกเมาส์ออกมา แล้วมาที่เครื่องมือที่เป็นยางลบตัวนี้นะครับ คลิกแล้วก็ลากออกมา จะได้เครื่องมือเพิ่มขึ้นมาสาม สามเครื่องมือในที่นี้ผมจะเลือกเอากรรไกร นะครับกรรไกร ก่อนอื่นเนี่ยนะครับให้ มาที่ selection selection tool นะครับ มาคลิกที่เส้นตรงนี้ขึ้นมาก่อน แล้วหลังจากนั้นใช้เมาส์คลิกที่กรรไกรตรงนี้นะครับ มาคลิกที่สี่เหลี่ยมเล็กๆตรงกลางตรงนี้ หนึ่งครั้งแล้วก็สองครั้ง ตอนนี้เส้นจะถูกแบ่ง นะเป็นสองส่วนแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คลิก selection tool มาคลิกที่เส้นด้านบน และก็มาที่สร้างตัวหนังสือนะครับ คลิกที่ตัว T หนึ่งครั้ง แล้วก็มาคลิกที่จุดสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็เรามาเลือกฟอนต์ตัวหนังสือ หรือจะพิมพ์ไปก่อนค่อยมาเลือกก็ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะมาเลือกฟอนต์ตัวหนังสือที่ผมชอบ นะฮะหนึ่ง หนึ่งตัวขึ้นมา ผมได้ฟอนต์ตัวนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ ขนาดนะประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะลองพิมพ์ดูนะครับ พิมพ์ดู ที่ตรงนี้นะครับ ผมเป็นพิมพ์ชื่อช่อง YouTube Channel ผมนะครับ ชื่อว่า เค พี เอ็น จุดนะฮะ Studio and music นะครับ ได้ขึ้นมาเป็นตัวหนังสือตัวนี้เป็นตัวหนังสือสีดำ เราต้องการเปลี่ยนสีตัวหนังสือให้เป็นสีขาว แตกเมาส์ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลุมมาเลือกสีนะ มาเลือกสีได้ตรงนี้ใหม่นะครับ ปึ๊บ แล้วมาเลือกสีที่สวอตตรงนี้ก็ได้นะ สีขาว ตอนนี้เป็นสีขาวแล้วนะครับ แต่ทีนี้เราจะจัดให้มันสวยงาม ก็โดยการมาเพิ่มตัวหนังสือสักนิดนึงนะครับ เพิ่มจาก ยี่สิบเอ็ด เป็น ยี่สิบสี่ หรือเพิ่มเป็น สามสิบหก แล้วแต่เราเลย แต่ในที่นี้มันไม่ได้ก็ต้องลดนะครับ ลดลงมา เพื่อให้ตัวหนังสือ ทีเนี้ยเราอยากจะให้มันอยู่กึ่งกลางของวงกลม ก็นำเมาส์นะครับ มาคลิกจัดพื้นที่ตรงนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ ปึ๊บ นะครับ มาคลิกที่ตัวหนังสือตรงนี้ใหม่อีกครั้งนะครับ นะครับ คลิกที่จัดให้ไปอยู่ตรงกลางนะ เราก็จะได้โลโก้ช่องของเราสวยงามมาหนึ่งชื่อแล้วนะ ชื่อ KPN Studio ทีนี้ผมอยากจะนำภาพหรือว่าสัญลักษณ์อะไรมาใส่ตรงกลาง ก็สามารถทำได้นะครับ ในนี้ผมต้องเพิ่ม layer ขึ้นมา ที่เพิ่ม layer หนึ่งเพื่อว่าการจัดจะได้ง่ายขึ้นนะ ผมจะนำภาพวงกลมโลโก้ของผมมาใส่อีกหนึ่งวงกลมก็คลิกเมาส์นะครับ วางตรงนี้นะครับ ชิปย่อลงมา มาใส่ตรงนี้ หรือไม่ใส่ก็ได้นะฮะ แล้วแต่เรานะฮะ แล้วแต่เราในนี้ผมจะใส่ หรือเรามีรูปภาพอะไรต้องการที่จะมาใส่ตรงนี้ก็ได้ ใส่ช่องวงกลม หรือเพิ่มข้อความ แบบนี้ก็ได้เป็นโลโก้ของเรานะครับ หรือนะครับต้องการที่จะสร้างตัวหนังสือขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่งนะครับ พิมพ์ตัว K นะครับขึ้นนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ เพิ่มให้ใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ต้องการให้เป็นเงาก็คลิกนะครับ Control C Control F อีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อให้ปีตัวหนังสืออีกตัวหนึ่ง เปลี่ยนตัวหนังสือตัวนี้เป็นสีแดง แล้วก็นำมาวางซ้อน ให้เป็นสัญลักษณ์ แบบนี้ก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือวิธีการสร้างโลโก้ ตัวหนังสือสวยๆ ไปเป็นแบรนด์ ไปเป็นโลโก้ประจำช่อง YouTube ของเรา หรือเป็นโลโก้ติดที่สินค้าของเรา นี่คือวิธีการง่ายๆ การทำโลโก้สวยๆ ง่ายๆ จากโปรแกรม AI นะครับ เอาละคงจะเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สอบถามอะไรสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างของวิดีโอนะครับ และก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ มีสาระดีๆ ที่จะมาบอกกล่าวกัน ถ้าชอบวิดีโอนี้ให้กำลังใจนะครับ คลิกนะครับ กดติดตามหรือ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน นี่คือเทคนิคง่ายๆ ทำโลโก้สวยๆในวันนี้ ขอบคุณ